สวัสดีครับทุกคนผมเจษเอง วันนี้เรามาอยู่ที่เกม Brotato เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ ซึ่งตัวละครที่เราเล่นวันนี้ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Old นะฮะ หรือเรียกว่าคุณปู่แล้วกัน เรามาดูที่ความสามารถของตัวละครนี้กันเถอะ ตัวละครนี้มี buff ของเราก็คือ Enemy จะเคลื่อนที่ช้าลง 25% กับบวก Harvesting ให้เราอีก 10 หน่วย แล้วก็เป็นค่าแบบค่ากลางเนาะ ก็จะเป็นขนาดของ map ลดลง 33%แล้วก็เป็นตัวของ Enemy จะลดลงอีก 10%แล้วก็เป็น debuff ของคุณปู่ก็คือลบ speed 10%ซึ่งอาวุธที่เราจะมาใช้วันนี้ก็คือเจ้าประแจอันนี้เลย เจ้าอาวุธชิ้นนี้มี ability พิเศษที่มีความสามารถคือจะ spawn turret ที่มายิงศัตรูเป็นกระสุน 10 damage จะเป็น damage แบบไอตัวของ Engineering ส่วนอาวุธเป็นอาวุธประเภท melee นะฮะ อยู่ใน type ของ Truth เนาะเดี๋ยวเราไปลุยด้วยฮะ ซึ่งระดับความยากเราเล่นเป็น Danger 4 แล้วกัน ลุยฮะ นี่ map มันจะเล็กๆประมาณนี้เลยแบบเล็กๆกระทัดรัดฮะ เพราะคุณปู่ค่อนข้างสูงอายุแล้ว เขาจะเดินไปไหนไปไหนได้ไม่ค่อยไกลมากเลยได้แค่แบบแค่นี้แหละ โอเคสำหรับ wave แรกไม่มีนะฮะ ค่อนข้างที่จะต้องเก็บตังค์ไปก่อนฮะ อึ๊บ อึ๊บ ได้มา 64 เนาะ รีฮะ ด้วยค่าที่เราจะหาก็คือเป็นตัวของ harvesting กับ engineering นะฮะ ที่เราจะหา อันนี้เอาฮะ นี่ engineering เราเอาฮะ อันนี้ล็อกไว้เลย อันนี้เอา อันนี้ก็เอา โอเค โดยยิ่งเราถือไอตัวของไอประแจมากเท่าไหร่ เราก็จะมี turret เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นฮะ แล้วตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการเล่นสายตัวของ turret มากเลย เพราะด้วยขนาดที่ map มันค่อนข้างที่จะกระทัดรัดเนาะทำให้เวลา turret มัน spawn ออกมาเนี่ย มันสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้ง map เลย ซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากๆ โดยปกติแล้ว turret มันจะแบบ spawn แบบกระจัดกระจายกันเลยเนาะ แต่เมื่อเล่นกับตัวของคุณปู่เนี่ย จะทำให้ turret มันมาเกาะกลุ่มกันเป็นเรื่องที่ดีมากเลย Heal regen ได้ฮะ เอาต้นไม้ก่อนดีกว่า รีเลย รีอีกรอบฮะ สวย ชิ้นนี้ดี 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 wave นี้เก็บไปก่อนฮะ เก็บตังค์ไปก่อน ฮึบ ผมอยากจะให้ทุกคนมีเจ้าประแจครบ 6 อันก่อนถึง wave 8 เนาะ ไม่งั้นเราจะลำบากกันหน่อย เพราะมันจะมีพวกตัวพุ่งโผล่ขึ้นมาแล้ว ใน wave นั้นถ้าเกิดเราเคลียร์ตัวพุ่งไม่ทันเราอาจจะเสียชีวิตด้วยฮะ เพราะด้วยความที่คุณปู่เราค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะช้าเนาะ ทำให้เราไม่สามารถแบบมีความสามารถที่จะหลบเจ้าพวกนั้นแบบทีละหลายๆตัวได้ Harvesting ฮะ เอา ฮึบ รีอีกรอบหนึ่งไม่มีอะไรก็ไปต่อ แล้วก็ไออีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธเราเมื่อเราอัปเกรด4ขั้นไปเรื่อยเนาะสังเกตว่า sentry เราจะเปลี่ยนสภาพไปด้วยฮะตอนนี้มันจะยิงออกมาเป็น damage ไฟแล้วแทนการยิง bullet ก็ถือว่าสุดยอดไปเลยฮะก็คือ sentry เราจะเปลี่ยนร่างนั่นเอง ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลย ฮึบเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องอัพ melee นะเราไม่ต้องสน damage ของคุณปู่นะเราจะไปเน้นลง damage ที่ตัวของ turret เท่านั้นเลยฮะเราจะอัพแต่พวก engineering กับ ตัวของ harvesting แล้วก็ เกมนี้อาจจะเอาเป็นค่า DOS นะ ไม่ DOS ก็เป็น armor ฮะ เป็น harvesting ได้ฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่ต้องใช้ไอตัวของตังจำนวนมากครับเพราะ เราต้องเน้นซื้อของ ตัวเราพึ่ง item มากเลยอะพึ่ง item สุดๆไปเลย พึ่ง item กับตัวของอันนี้เลยเพราะลำพังตัว damage ของคุณปู่เนี่ยเขาทำได้ไม่ค่อยเยอะ ทำได้ไม่ค่อยเยอะเลย แล้วก็ตีได้ค่อนข้างช้าด้วยแถมเขาไม่มีพวก ability เสริมที่จะบวกค่าพวกเวลาอัพพวกแบบ melee damage ranger damage เพิ่มขึ้นด้วย ก็เลยเราต้องไปมุ่งเน้นในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้คุณปู่เราอยู่ในสนามได้นานที่สุด แล้วก็อยู่ได้สบายที่สุดฮะ แล้วก็ให้ sentry เราเคลียร์ทุกอย่างให้ฮะ ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บ wave นี้ใกล้จะจบแล้วยังไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงมากฮะ ยังพอเรามี sentry 4อันแล้ว ไม่เอา อีกสักรอบกันEngineering 3 มา regen ได้ฮะ ตัวนี้สาเหตุที่เลือกเล่น regen ก็เพราะตัวเรามันค่อนข้างที่จะเดินช้าเนาะ แถมเราต้องอยู่ติดกับ sentry ด้วยมันอาจจะไม่ใช่ผลดีมากที่เราจะวิ่งไปไล่ตีต้นไม้ แล้วก็วิ่งไปเก็บผลไม้นี่อาจจะไม่ทันนะก็เลยคิดว่าถ้าเกิด เป็นแบบนี้เราเอาใช้เป็น regeneration มาดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ยืนติด sentry ด้วย เพราะเราต้องเอาตัวไปจุกกับ sentry ไว้ฮะไม่งั้นเราอยู่รอดไม่ได้คุณปู่เราเจ๊งแน่ ปึ๊บ ตัวที่ระวังไว้ก็มีแค่ตัวพุ่งฮะ สำหรับไอตัวของคุณปู่ที่เจอนะที่ผมลองเล่นมาส่วนมากจะเป็นตัวพุ่งครับที่เป็นปัญหาหลักสำหรับเราเลย ตัว monster ที่มันพุ่งใส่เราอะพวกนั้นน่ารำคาญมากอันตรายด้วย เพราะ sentry เรามันบวก attack speed ไม่ได้เนาะมันตีช้า <laughs> มันตีช้ามันบวก attack speed ไม่ได้เราต้องเน้นจำนวนเข้าสู้เอาเลยตัวพุ่งไปเลยเป็นตัวปัญหาหน่อย ปึ๊บ damage ได้ฮะ engineering ได้ เอาอันนี้ อัพอันนี้แล้วก็อันนี้ฮะ สวยอยู่ ปึ๊บ ตอนนี้เรามีป้อมไฟ4อันแล้ว ถือว่ามาค่อนข้างดีอยู่ฮะสำหรับตัวของอาวุธติดมือแล้วเนี่ย ได้ประแจสีฟ้า4อันสีฟ้า4อันแล้วเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดีฮะ จะได้เคลียร์พวกซอมบี้เยอะๆ ไม่ใช่ซอมบี้สิพวก monster ได้แบบรวดเร็ว ตังเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้ harvesting เราอยู่ที่ 37% นะ ช่วงแรกเรายังต้องอัพ harvesting ไปก่อนฮะ เพราะเราต้องซื้อของก่อนหน่อย เดี๋ยวหลังเราต้องไปลงค่าเกาะกันหน่อย ส่วน HP ไม่ต้องอัพฮะ เพราะมันจะมีพวกไอเทมที่มันบวกค่า HP โผล่มาให้เราเก็บอยู่ เราไปเน้นพวกค่า dodge ดีกว่า เราต้องการที่จะหลบ regen ก็สำคัญฮะ ติด ถ้าเจอก็ติดมาด้วยก็ดีฮะ ปึ๊บ เดี๋ยว wave หน้าจะเป็น wave สำคัญแล้ว เราอาจจะตาย wave นั้นก็ได้ฮะ ถ้าเกิดเรา sentry เราไม่แข็งแกร่งพอนะ ปึ๊บ เวล10พอดี ไม่เอา harvesting 10 เอาฮะ อันนี้รวมกันเลย แล้วเราก็ซื้อชิ้นนี้มา damage เพิ่มได้ฮะ ฮึบ ไป อ้อ สีม่วงไปแล้ว เกมนี้ผมค่อนข้างที่จะดวงดีนะ อันนี้ซื้อเลยฮะ อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว ไอ้เจ้า melee กับ ตัวของ Ranger Damage Damage เราพอเคลียร์มันอยู่แล้วเนี่ย ไอ้สำหรับตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ จะเป็นตัวเจ้ากระดูกมากกว่า ไอ้เจ้าตัวกระดูกที่มันใส่ไอ้ตัวชุดเกราะกระดูกนั่นนะจะเป็นปัญหากับเรามากกว่า ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ชิวๆอยู่ นั่นไงมันมาแล้ว ไอ้ตัวนี้นะครับถึก ไอ้ตัวนี้ครับถึก ปึ๊บ หลบๆไปหน่อยฮะ ตอนนี้สีม่วงเราเป็นป้อมเลเซอร์แล้วนะเนี่ย มันจะยิงเลเซอร์แบบจิ้วๆแบบ ไอ้แบบนี้เลย เลเซอร์ก็คือความสามารถของป้อมมันก็คือมันจะยิงทะลุได้เนาะ ยิงทะลุแบบติด มันจะติดกระสุนคมอะ สามารถยิงทะลุได้ ปึ๊บ แต่ผมไม่แน่ใจเรื่อง damage นะว่ามันจะลดลงมากน้อยแค่ไหน เพราะตัว sentry มันไม่ได้บอก หรือบอกว่า ไม่ได้บอกเนาะ ว่า damage ที่ถูกยิงทะลุไปมันจะลดลงเข้าไหน น่าจะคงเส้นคงวาเดิมเลย ไม่ได้ใช้ฮะ รีทิ้ง เราใส่ ammo ได้ฮะ อันนี้เราอัพเป็นสีม่วงเลย แล้วเราก็ติดเพิ่ม เอานี้เพิ่ม อันนี้เพิ่ม อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้ฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อันนี้ใช้ฮะ อันนี้ใช้ อันนี้ก็คือมันจะ เมื่อเราฆ่าต้นไม้ใช่ไหม เราจะ spawn sentry ขึ้นมา ใช่ ถือว่าเป็น ตัวของไอเทมเสริมที่ดีมากๆเลยอีกชิ้นหนึ่งฮะ คือเพราะเราติดไอตัวของต้นไม้เยอะขึ้นมาเป็น2ขั้นเลยเนาะ ต้นไม้เราจะเพิ่ม มีต้นไม้ใช้แล้วก็ยังมี sentry เพิ่ม แล้วก็อีก อย่างหนึ่งก็คือ sentry มันจะมีโผล่ขึ้นมาอีกตามด่านด้วยเนาะ ไม่ใช่สิเป็นแบบไอเทมซื้อมีตามด่านให้เราเก็บด้วย ปกติเราจะมี sentry อยู่ประมาณ6อันนะ ถ้าเกิดเจอตามด่านด้วยก็จะเป็น 7 8 9 ถ้าเกิดแล้วแต่ทิศใต้เราจะเจอ แต่ยิ่งมีเยอะไว้ยิ่งมีมากๆก็ดีอะ เพราะตัวเรามันจะรอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่กับ sentry แล้วตัวเรานี่แม่แทบไม่ต้องหวัง damage จากตัวละครเราเลยไอตัวประแจที่เราถือเนี่ยแทบไม่ต้องหวัง damage กับมันเลย ตัวสิ่งเดียวที่ทำให้เราสามารถผ่านมันไปได้ก็คือ sentry ฮะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมันฮะถ้า sentry เราไม่ไหวก็คือเราไม่ไหวฮะ พึ่งอย่างเดียว <laughs> อันนี้ได้ฮะ ชิ้นนั้นดีเลยนะชิ้นนั้นถือว่าดีเลย engineering ได้ฮะ เอาดอทมา เอา อันนี้เหรอ ไม่เอา นี่ที่ผมบอกไปมันจะมีพวกอันนี้ spawn มาให้อยู่นะ เอาอันนี้เอาฮะ ซื้อก็ได้ถ้ามันจะโผล่มา2รอบขนาดนี้ อันนี้เอาครับเพิ่มไอตัวของ ความเร็วของ monster แต่เราได้เลือดเพิ่มขึ้นมาอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะสำหรับเพิ่มความเร็ว monster ผมไม่ค่อย ว่ามันดูอันตรายชิ้นนั้นดีฮะเจอก็เก็บฮะ นี่ไงนี่เนี่ยเมื่อเราฆ่าเนี่ยมันจะ spawn sentry มาแบบนี้เลย ถือว่าเป็น buff combo ที่เอามาทำกับไอตัวของไอนี้ได้ดีแล้วเนี่ย spawn มาแล้ว ยิ่งเรามี skill ของมอทรีมากเท่าไหร่ตัวของเมื่อเราฆ่านี้เราก็จะเพิ่มไอตัว sentry เราเพิ่มมาขึ้นมากนั้นผมเรียกว่า sentry แต่มันไม่ใช่ turret แล้ว Move dispenser here แต่ดาให้มันไม่มี dispenser ด้วย ตอนนี้ถึง wave 10แล้วเนาะเมื่อกี้มัน wave 9แล้ว wave มอนเยอะผมแทบไม่รู้สึกถึงมอนเยอะเลย แต่มอน wave นี้ก็เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องไปดู wave บอสด้วยว่าบอสมันจะโผล่มา wave ไหนกันบ้าง ตีต้นไม้เพิ่ม ผมต้องไปหาเสื้อคนตัดไม้ด้วยเนี่ยถ้าเกิดมัน drop มานะจะได้ตีต้นไม้ออกง่ายๆโอเค ไม่เอาฮะ regen ได้ โอ้ Attack Speed ให้กับ DOS มันเป็นของแดงอะ regen ได้ฮะเอามาด้วยก็ได้มันยังไงไหนๆมันก็โผล่มาแล้ว ติดไปด้วยก็ได้ ตอนนี้ regen เราอยู่ที่ 1.5 ต่อวินาทีเนาะ ผมติดชิ้นนี้ไว้ เอาแค่นี้กัน ฮึบแล้วก็ติดชิ้นเล็กมาอันนึง อาวุธเราโผล่มาได้ค่อนข้างสวยเลยนะแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บเราจะได้ของแดงแล้ว ขั้นสุดท้ายของอาวุธไอ้นี้มันเป็น ประแจระเบิดเนาะมันจะเสก spawn sentry ที่มันยิงระเบิดออกมาไอ้พวกนั้นเราต้องไป up ตัวของExplosive เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันแบบระเบิดได้วงกว้างๆ ถือว่าดีมากเลยฮะ หลังๆนี่เราจะได้เคลียร์ไอ้เจ้าพวกมอนนั้นได้สบายๆ ไอ้ sentry เล็กๆเนี่ยรวมกันยังไม่เท่าไอ้ตัวระเบิดแค่อันเดียวเลย จากที่หลายๆเกมที่ลองเล่นมา <laughs> ดู sentry สิ sentry มหาศาล ผมอยากได้ skill เพิ่มต้นไม้เพิ่มอีกจังเลย ผมจะได้สร้าง sentry เยอะๆ เสียดายจังที่มันเป็น sentry เล็กเนาะ ถ้าเกิดมันเป็นไอ sentry ตามไอตัวอาวุธที่มันเวลเยอะที่สุดของเราเนี่ย อย่างนี้มันจะแจ๋วมากเลย เราจะมี center ไม่ใช่ดิ เราจะมี sentry เลเซอร์เต็มไปหมดเลย จะเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆไปเลยปึ๊บ ดูสิอันนี้ชิ้นนี้ดีฮะ มีโอกาส 5% ที่จะได้รับตังคูณ 2 เมื่อเก็บ ให้ Engineering มาด้วย อันนี้ไม่ได้ใช้ปึ๊บ Harvesting ได้ฮะ อันนี้เอา อันนี้รวมไปเลยฮะ ให้มันอาวุธแดง อันนี้บวกเลือดลบดอสเหรอ ไม่เอาแล้วกัน Armor ลบ damage อันนี้ไง sentry ไฟฮะ ซื้อเลย ลบ enemy speed ลบ speed เราไม่เอา อันนี้รอบๆโลไม่เอา อันนี้เอาฮะ ชิ้นนี้ดี ชิ้นนี้ไม่เอา นี่ชิ้นนี้ดีฮะจำเป็นต่อสายเรามากเลย อันนี้เอา อันนี้เอาฮะ โอเค เอาหมดเลย โอเค เอ้ย บอสแฮะ wave นี้ wave บอสนี่จะเป็น sentry ยิงระเบิดแบบนี้เลย ถ้าเกิดเราไม่ไหวดูจาก damage เราไม่ไหว เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเสี่ยงใกล้ๆมาได้นะ เราปล่อยมันก็ได้ฮะ เราไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้ของแดงมากเท่าไหร่สำหรับตัวคุณปู่ไม่ต้องการของแดงฮะ โอ้ย หลบให้พ้นก็พอฮะ ปล่อยได้ปล่อยฮะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องฆ่ามัน เพราะเราสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> สู้ไม่ไหวอยู่แล้ว เล่นไปเลย sentry เอ้ย ไอตัวนี้มันตอน phase แรกมันจะลำบากนะ ตอน phase 2ไม่ค่อยเท่า ไม่ค่อยยากมากฮะ มันจะยากแค่ phase แรกมันสำหรับไอตัวเจ้า Rhino เนี่ย ไม่รู้มันชื่อว่า Rhino หรือเปล่าปึ๊บ โอ้ย มันเข้า phase 2ยังวะ ปุ๊บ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 โอเค น่าจะรอดไปได้นะ โอเค แต่เราไม่ได้บอส ไม่เป็นไรฮะ เราไว เราเคลียร์ไม่ได้ละโอเค อันนี้เอา อันนี้เอา จะยกเลิก damage ที่เราโดนฮิตแรกทุกๆ wave นะ อันนี้ไม่เอา เอา harvesting เอาฮะ พวกนี้ซื้อหมดเลย อันนี้ลบ luck จะให้ max HP กับเพิ่ม regeneration ให้เรา อันนี้ deal damage กับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นแก่บอสแล้วก็มอนสเตอร์ประเภท elite อีก 25% แต่มันเพิ่มเฉพาะเรานี่ไม่ใช่ sentry ปะดูสิ รวมถึง sentry ด้วยปะไม่แน่ใจอะซื้อไว้ก็ได้ฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเพิ่มให้ด้วยไหมอะอันนี้เอาฮะดินสอเอา ดินสอดี ไม่แน่ใจครับว่ามันบวกเพิ่มให้เราด้วยไหมสำหรับการอัพไอตัวของไอเนี่ยกระสุนเนี่ย Silver Bullet เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเราอัพมาแล้วไอตัวของ sentry เราจะสร้างความเสียหายแก่บอสเพิ่มขึ้นเหมือนกับตัวละครหลักเราไหม อันนี้ไม่รู้ฮะซื้อมาก่อนก็ได้ อันนี้เริ่มมีปลาหมึกครับปลาหมึกนี่ก็เป็นตัวที่ลำบากมัน ตัวมันการโจมตีมันไม่มีอะไรนะแต่มันทำให้เราแบบอยู่ออกเดินออกจากข้างๆไม่ได้ตัวมันถึกมากๆเลยด้วย เขาค่อนข้างว่าถึกมากเลย ตัวนี้ harvesting เราอยู่ที่ 88 แล้วเนาะโอเคน่าจะพอประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว โอ้เริ่มมีไอตัวกระดูกสไลด์มาแล้ว อยู่ใกล้ๆ sentry ระเบิดไหมฮะ แต่เกมนี้ผมไม่เจอพวกExplosive เลยเพิ่มระยะการระเบิด อู้โดนแล้วฮิตหนึ่ง โอ้อุ้ยอุ้ยลบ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 ผมไม่ไปหาดอทเพิ่มไปแล้ว โอ้ย ตอนนี้เราก่อ sentry ไหมฮะ อย่างก็อย่างที่บอกฮะตัว sentry เนี่ยไอตัว turret เนี่ยเหมาะกับเล่นตัวของคุณลุงมากเลย อันนี้เอา dodge เพิ่มได้ เอา Baby Gecko เอาอันนี้เอาฮะ Engineering เอา Sentry Heal เอาดี Sentry Heal เอา โอเค ตัวของ sentry เนี่ยเหมาะกับเล่นกับคุณปู่ เพราะ map มันเล็กเนาะ sentry เราอยู่กันกระจุกอะ สบายฮะโอ้โดนละ ตัวนี้หลบไม่ยากฮะเราแค่เดินเดินวนนางไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ เดี๋ยววนไปเรื่อยๆฮะ บอสตัวนี้หลบไม่ยากฮะ แต่ระวังมันสวนทางเราหน่อย เขียนมันเริ่มพุ่งแล้ว ตรงนี้นะฮะเริ่มยากมานิดนิดนิดนึง โอ้ผมดอติดด้วยเมื่อกี้ แต่อีกความลำบากอย่างหนึ่งก็คือ sentry เรามันไม่ค่อยจะยิงบอสแล้วเนาะเราต้อง ลากมันไปโดน sentry ยิงนะ ถ้าเกิดอยากได้ของแดงจากบอส drop อะ โอ้ วิ่งก่อนแล้วกัน8 วิครับ จะรอดไหมเนี่ย บอสไม่ตายไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ โอ้เกือบตาย เครอดอยู่อ่ะ ไม่เอาEngineering 3ได้ อันนี้เอา อันนี้เอาอันนี้ไม่เอาฮะมันล็อกอันนี้เราไว้ก่อนไม่เอา wave ที่ไหน wave ที่14เหรอ ชิ้นนี้ได้ฮะชิ้นนี้ติดไปเลย ลบ damage เราแต่ให้ harvesting เรา40บอสจะมาอีกทีตอน wave 18เนาะ เราต้องการตังค์จำนวนมหาศาล เกมนี้โชคเราได้มาไม่ค่อยเยอะเลย และเราไม่เจอไอ้ explosive เลยฮะเนี่ยระเบิดเราค่อนข้างที่จะวงแคบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวของ Sentry Heal อ่ะความแรงของ Heal มันจะขึ้นอยู่กับ ตัวของ Engineering เราด้วยเนาะ ยิ่ง Engineering เราเยอะเราก็จะได้ไอตัว sentry ไอ heal มันก็จะ heal เราแรงขึ้นเท่านั้นเลย มันคิดจาก 5% ของ Engineering ที่เรามีทั้งหมดเนาะ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ฮะ นั่นแหละคุณปู่ที่เราไม่ค่อยเดินไปไหนไปไหนละ ตอนนี้ regen ผมอยู่ที่ 2 หน่วยต่อวินาที ได้อยู่ได้อยู่ dodge เรา 20 เองแล้วเนี่ย อีกแค่ 5 wave เองผมจะได้พอ ถึง 60ไหมเนี่ย อาจจะไม่พอนะ เก็บตังค์ก่อน แต่ sentry เราเยอะฮะ ตรงนี้ป่าปื้มมาก แต่ปตีต้นไม้แล้ว sentry เราโผล่เรื่อยๆด้วย ถ้าไอ้ตรงมอไอ้นี่ก็ยังไม่เจอเพิ่มนะ ไอ้เจ้ามอ turret เนี่ย ไม่ใช่มอ turret ดิมอ tree อ่ะเอานี่เอา ไม่เอา Engineering กับ dodge เหรอเอา Engineering ดีกว่า โอเค ได้สีแดงเพิ่มไปอันหนึ่งแล้วฮะเราซื้อนี่ ยืนนิ่ง ๆ แล้วจ่ายได้ อันนี้ไม่เอา อันนี้เอา dodge บวกคีเอา Engineering ทุกๆ ไอ้นี่ Elemental Damage เรา ไม่เอาอะ Elemental Damage เราแบบมุดดินไปแล้วอะมันมุดดินไป2หน่วยแล้วอะแถมไม่รู้จะหาจากไหนด้วยถ้าเกิดมาเร็วกว่านี้ผมอาจจะเอานะ ถ้าเกิดมันมาแบบตั้งแต่ wave เนิ่นๆแต่ตอนนี้มัน wave 16แล้ว ไม่น่าหยิบแล้วฮะ เอาตังค์ไปใช้อย่างอื่นคุ้มกว่า ต้นไม้เราเยอะอยู่ฮะ เราก็ได้ตังค์จากต้นไม้อีกส่วนหนึ่งอยู่ Harvesting เราก็เยอะ wave นี้น่าจะได้ประมาณสัก500นะ รวมจากตังค์ที่มัน drop จากไอตัวตอน Harvesting แล้วเป็นโบนัสเราอะ น่าจะ ได้มาสัก500นะ damage sentry เราทำได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย40ถึง80เหรอโอเคประมาณนี้เนาะถ้าเป็น damage ระเบิดเนาะส่วน damage sentry เล็กทำที่17 damage โอเคได้อยู่ใช้ได้อยู่ Engineering เราอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่38เองเนาะก็เยอะอยู่เยอะเยอะโอ้โดนชนนะมันเป็นมอนเตอร์ elite ด้วย มันถึกเป็น elite แล้วเป็นตัวแบบนี้ด้วย ถึง500ไหมเนี่ย โอ้ดอได้ฮะ สวยงาม ปึ๊บ ถึง เอาชิ้นนี้เอา ชิ้นนี้ไม่เอาฮะอันนี้เอา Engineering เพิ่มได้ ซื้อซื้อซื้อแล้วก็ได้สีแดงไปอันนึง ผมไม่เจอระเบิดเพิ่มไซส์เลย Sentry เพิ่ม wave ที่17 wave หน้าบอสโผล่โอ้โหดู sentry ผมสิ sentry ผมยืนกันเป็นตับเลยเนี่ยมายืนอยู่เนี่ย AFK ผมไม่ค่อยลงมือเองครับผมใช้ sentry ฮึบ spawn เพิ่มมาหน่อย โอ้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  แล้วมีไอตัวหลบโจมตี2รอบไปเนาะ ผมก็ลืมไปไอเมื่อกี้ผมโดนตีไปรอบหนึ่งแล้วมันขึ้นว่ายกเลิกแล้ว แล้วผมก็มองไปดูเลือดตัวเองมันยังมีกันอีกรอบหนึ่งนี่หว่าได้ไงก็คือมี2ตัวเนาะ มอนตัวแบบนี้ถึกจังเลยเนี่ย มันเดินผ่านดง sentry เราอย่างสบายๆมันเข้ามาถึงตัวเราอยู่เนี่ย แล้วมี sentry heal อยู่2เครื่อง ให้เครื่องละ4หน่วย หรือเพิ่มยัง ให้เพิ่มให้เครื่องละ5หน่วยละ อู้เจ็บเจ็บเจ็บโดน monster elite ชน ไปหา sentry heal ด่วนเลยฮะ มอนเตอร์ elite ร้ายมาก เมื่อกี้เกือบตายโดยยังไม่ทันได้สังเกตดีๆ เอา Engineering เพิ่มได้ อันนี้เพิ่มได้ฮะ อันนี้เพิ่มได้ อันนี้ไม่รู้มันจะเป็นไอโปไอของ projectile หรือ projectile นี่ผมไม่ซื้อแล้วกัน เป็นบอสเนาะดูซิบอสตัวอะไร โอ้ไอตัวพุ่งตัวนี้ด้วย หลบดีๆฮะ ฮึบ โอ้ยผมโดนไปรอบนึงแล้ว แล้วเมจเราพอเคลียร์มันไหมเนี่ย ฮึบ ตัวนี้พยายามหลบทะแยงซ้ายขึ้นบนออกไปฮะอย่าอยู่ตรงกลางหรือไม่ก็อย่าเดินออกฮะ เดินแล้วเดินแล้วเดินเป็นสี่เหลี่ยมอะฮะ อันนี้หลบง่ายแล้วถ้าเกิดมาเป็นมันจะหลบง่ายแล้ว หลบง่ายก็เฟสแรกเยอะ เดี๋ยวล่อมาตรง sentry เยอะหน่อยแล้วกัน นี่ sentry ระเบิดเลยอยู่ข้างบนสองอันเลย โอ้มันมีมอนไข่ฮะเราเคลียร์ทันไหมนั่นน่ะ เหมือนผมจะเคลียร์บอสไม่ได้สักตัวเลยเนาะเนี่ย <laughs> แย่จัง ไม่เป็นไร ตายไหมตายไหม ตายไหมขอหน่อย นิดเดียวนิดเดียวไม่ตายฮะ ได้ไอตัวของระเบิด ได้ดอนฮะอันนี้ไม่เอา อันนี้คือถ้าเราเกิดเราฆ่าได้เราจะได้อันนี้เนาะ ตัวของตั้งคูณ2ตอนนี้2วิ อันชิ้นนี้มาช้าไปหน่อย ฮึบชิ้นนี้ได้นะเก็บไปซื้อเว็บหน้าได้ฮะ อันนี้เก็บของแล้วมีโอกาส 8% ที่จะได้ ตัวของ Max HP ไม่ใช่ Max HP ได้ตัวของเลือดเพิ่ม โอเคเดี๋ยวเว็บนี้เราเก็บตังค์ซื้อผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมมันให้ดอสมา20เลยเนาะ เราไปหาอีก 3% เราก็ได้ครบ60แล้วอันนี้เราได้ระเบิดวางพื้นมาด้วย ตอนนี้ผมว่ายังไม่เจอระเบิดไซส์เพิ่มเลย อันเล็กจะว่าก็ไม่เจอ อันใหญ่ก็ว่าไม่เจอ <laughs> อุ้ย wave นี้มอนค่อนข้างล้อมตัวฮะ ปึ๊บ โอ้ย แถมไอตัวของสิ่งที่เราชอบซื้ออย่าง Baby Gecko มันก็ไม่มาเยอะๆด้วย ในที่ฮิวผมอยู่ไหนวะผมมองไม่เห็น อ๋อ อยู่ตรงนี้เครื่องนึง แล้วก็อยู่นี้เครื่องนึง โอเค อยู่ใกล้กัน2เครื่องเลย ได้อยู่ได้อยู่ อุ๊บ พยายามเดินเก็บตังค์นะฮะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ตังค์ไปซื้อเจ้าตัวผ้าคลุม ปึ๊บ เลือดเราเด้งเรื่อยๆอยู่เนาะ เรามีทั้ง Regeneration แล้วก็มีทั้งตัวของเครื่องฮิว โอ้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  โดนอะไรเนี่ย เผลอแป๊บเดียวผมจะวูบ โอเค ได้มา700เอา ฮึบ โอ้โห ไม่เป็น Engineering ว่ะ Regen ได้ฮะ อันนี้เอา อันนี้เอา อันนี้เอาฮะ แล้วก็ Baby Gecko เอา ไปด่านบอสสุดท้ายกันดีกว่า ไปให้คุณปู่ลุย บอสตัวนี้เหรอ มันก็มีไม่กี่ตัวนี่สำหรับด่านไอตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่ ผมว่าไม่ค่อยยากนะ ตัวนี้ไม่ค่อยยาก เดี๋ยวผมไปตีต้นไม้เพิ่มก่อน เกมนี้เราไม่เจอเสื้อคนตัดไม้เลย อ่ะ ตีข้างบนเพิ่ม spawn sentry เพิ่มขึ้นมา ฮึบ อ่ะ เพิ่มจำนวน sentry ของเรา โอเค หาย เอาหาย เอาหาย2รอบเลย หมดแล้ว เราอาจจะเคลียร์มอนไม่ตายนะ แบบมันอาจจะแบบหมดเวลาก่อน ถ้าเกิดหมดเวลาก่อนเราก็ถือว่าเราชนะนะ ถ้าเกิดเคลียร์ ถ้าเกิดเราฆ่าบอสได้มันก็จะจบเลย แต่ถ้าเราเคลียร์ไม่ได้เราวิ่งจนหมดเวลาก็ได้ฮะ เราแค่หลบทุกอย่างก็พอ ฮึบ damage น่าจะพอนะ ถ้าเกิดมันอยู่กลางดง sentry เราอยู่แบบนี้เรื่อยๆเนี่ย อ่ะผม spawn เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย อ่ะมันเริ่มหนีแล้ว wave นี้จะหลบง่ายละ ตรง phase นี้หลบง่าย ยืนอยู่นิ่งแล้วก็ ไหวฮะ โอ้ แต่มีเจ้า elite มาพุ่งชนเรา ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่วาบอสตัวเนี้ย ปึ๊บแถมค่าที่เราอัพมาก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ มีทั้ง heal regen มีทั้ง dodge ปึ๊บ แล้วก็มี sentry heal ให้ด้วย อ่ะ ไล่เคาะมัน นิดเดียวฮะ เรียบร้อย ไม่มีอะไรลำบากสำหรับลุงนะฮะ โอเคสำหรับเกม Brotato ในตัวละครที่มีชื่อว่า Old นะฮะ หรือไม่ก็คุณปู่นั่นเอง ในกับการเล่นอาวุธของตัว ประแจ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โดยค่าที่เราจะเน้นหลักๆ ก็จะเป็นค่าของ harvesting กับตัว engineering ฮะ มีแค่นี้เลย 2 ค่านี้เราจะเน้นหลักๆ โดยของที่เราจะซื้อในร้านค้า เน้นเน้นเน้นเลย เน้นเน้นเลยก็คือ harvesting ครับ เพราะตัวลุงเราต้องใช้ harvesting ในการที่จะฟาร์มเงินมาซื้อพวกของเหล่านี้เป็นจำนวนมากๆ ส่วนตัว Max HP ไม่ต้องไปอัพฮะ มีเจ้าตัวนี้โผล่มาให้เห็นเราบ่อยๆอยู่ สำหรับไอเทมที่เจอแล้วควรซื้อก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะ เจ้า ตัว Pocket Factory เนี่ย ชิ้นนี้ดีมาก ๆ เลย เอามาเล่น combo กับไอตัว More Tree ไอกับตัวต้นไม้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยทำให้เรา spawn sentry ได้แบบเพิ่มแบบเบิ่มๆชิ้นนี้ก็ดีฮะ เล่นกับตัวของสาย Engineering เพราะบวก Engineering ให้ถึง 2 หน่วย แล้วก็มีโอกาสถึง 5%เลยที่จะเก็บตังค์ได้ถึง 2 เท่า ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้สำหรับ part หน้าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูอีกรอบนึงฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ